เมื่อวันอังคารที่ 3 มิถุนายน 2568 กองบัญชาการกองทัพไทย โดยพันเอกเกียรติศักดิ์ พรหมตวง ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา พร้อมกำลังพลของหน่วย ได้ร่วมกันลงนามถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ พระบรมราชินี ณ กองบังคับการหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 ตำบลตาเบา อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ นอกจากนี้หน่วยยังได้เข้าร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2568 ได้แก่ พิธีตักบาตรพระสงฆ์ ณ โรงเรียนปราสาทวิทยาคาร กิจกรรมจิตอาสาต้านภัยแล้ง ณ ตำบลปรือ อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ พิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่ม และพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล กิจกรรมทั้งหมดจัดขึ้นเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี และร่วมกันสืบสานพระราชปณิธาน ในการช่วยเหลือประชาชน พร้อมแสดงพลังแห่งความสามัคคีของประชาชน และหน่วยงานภาครัฐ น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ขอบคุณภาพและข่าว จากฝ่ายกิจการพลเรือน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สิบเอกธนาชัย พรหมบุตร เรียบเรียงข่าว จ่าสิบเอกสมสกุล เภสัชชา ตัดต่อภาพ รายงาน จากกองบังคับการหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54